ได้สามเดือนค่ะ
สามเดือนมาเช่าอยู่ที่นี่สามเดือนแล้วสิ
หนู
อ๋อตัวตัวออฟฟิศนี่มันจะเช่าอยู่ก่อนแล้ว คนที่ทำนานที่สุดเนี่ยทำห้าเดือนครับตอนนี้
เออเดือนละหมื่นห้า
กันยาครับ
ครับช่วงกันยา
เขาโอนตังค์ให้เราหรือว่ายังไง
อืม โอนตังให้
ค่ะโอนค่ะ
เอาเป็นเงินสดโอนหรือว่าผ่านบัญชี
ผ่านบัญชี
คือบัญชีบัญชีที่โอนให้น้องๆพวกนี้ก็จะเป็น
เข้าแล้วน้องน้องต่อเน็ตดู
ก็จะเป็น ก็จะเป็นบัญชีที่ว่ารับโอนจากลูกค้ามาจะใช้บัญชีเดียวนะครับ
อื ม
ที่โอนเงินเดือนให้น้องพวกนี้ครับ
อืมก็เราไม่รู้ว่ามันเป็นรับจ้างเปิดบัญชีหรือเปล่าเราไม่รู้ไง
เออ
ขึ้นไหม
หนูไม่ได้หนู ไม่มีรหัสอันเนี้ย
ตัวใครมีบ้างเนี่ยคนเนี้ยนะทำนานสุดมีปะ
ไม่ไม่มีรหัสค่ะตัวนี้ไม่มีเปิดใช้เน็ตของข้างบน
ปกติหนูใช้เน็ตของชั้นสาม
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อ
อ่ะไม่เป็นไร
เออมันมีเออมันมีกล่อง
อันนี้แค่สามคนใช่ไหม
มันจะมีการตลาดด้วย marketing
นี่กลุ่มดูแลลูกค้าใช่ไหมกลุ่ม marketing
นะ
อ๋อด้านเนี้ยอ๋อ
ไม่ได้นะ
ด้านนี้
ทีนี้คนนี้จะเป็นคนดูคอยดูแลครับ แล้วก็ คอยแก้ปัญหาให้ทั้งหมดในนี้ครับ ว่าใครมีปัญหาอะไรให้ปรึกษาคนนี้คนนี้จะเป็นคนแก้ปัญหาให้ครับ
นี่ได้เดือนเท่าไหร่ใช่ไหม
สามหมื่น
วันนี้ได้เยอะกว่า
ใช่เยอะที่สุดครับ
อันนี้หน้าจอนี่คือ พวกที่
พวกที่ขายติดต่อกับลูกค้าว่าบางส่วนเนี่ยจะขายทางไลน์อย่างเงี้ยครับมีการขายทางไลน์
อันนี้นี่ถ่ายถ่ายตอนทำอะไร
ถ่ายถ่ายแคปออกมาแล้วใช่
แล้วเราจะรู้ยอดการแทงได้ยังไง
สามารถดูยอดทั้งหมดต่อวันในการแทงได้
มันต้องเป็นแบบบันทึกนะครับ
ถ้ามีเปิดให้พี่ดูหน่อย
มัน ทางทางนี้ไม่น่ามีครับต้องไปเจออีกส่วนหนึ่งที่บอกเราจะดูแล
ชื่ออะไร
อีกคนหนึ่งใช่ไหม
เพราะว่าทางทางทางฝั่งเราไม่ไม่ได้มีข้อมูล
เบี้ยวเป็นคนดูแลครับ คือทั้งหมดจะส่งยอดให้เบี้ยวรวม อีกคนเบี้ยวเนี่ยเป็นเจ้าของทั้งหมดนี่เลยเป็นคน
ตึกด้วยเหรอไม่ใช่ตึกไม่เช่า
ตึกเช่าครับ
ใครเช่า
อ่า ชื่อในไฟฟ้าเนี่ยเป็นชื่อคนอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับแนวทางสืบสวนแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นคนชื่อเบี้ยวเนี่ยเช่า
ผมพลตำรวจตรีสมบูรณ์เทียนขาวผู้บังคับการและท่านรองสุรเชษฐ์นะรองผู้บังคับการได้นำกำลังเข้ามา ตรวจสอบที่บริเวณซอยนาคนิวาสยี่สิบสี่เนื่องจากได้รับการ ร้องเรียนจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งว่ามีการมั่วสุมกันลักษณะคล้ายจะฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะฮะก็เลยได้ทำการ ขออำนาจศาล ขอหมายค้นนะฮะมาทำการตรวจค้นที่บ้านเลขที่ดังกล่าวเมื่อเข้ามาเนี่ยก็ปรากฏว่า พบวัยรุ่นมั่วสุมกันจำนวนประมาณสิบสามคนนะครับมี เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์ปรากฏว่า มีการลักลอบเล่นการพนันในลักษณะการเล่นพนันออนไลน์นะครับ เป็น เล่นการพนันหวยนะครับการพนันหวยแล้วก็ เจ้าที่ตำรวจก็ได้ทำการยึด โทรศัพท์แล้วก็ คอมพิวเตอร์จำนวน สิบสาม เครื่องนะฮะจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน สิบสาม คนนะฮะในเบื้องต้นตั้งข้อหาว่าร่วมกันลักลอบเล่นการพนันออนไลน์ โดยไม่รับอนุญาตแล้วก็ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับสำหรับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็ผมก็จะทำการสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับ